เดินมาตรงนี้นะคะ ก็มีตารางเวลาในฝั่งด้านโน้นก็เป็นร้านอาหารเป็นฟาสต์ฟู้ด ส่วนด้านนี้ ก็มีป้ายชี้บอกว่าไปที่ไหนบ้างนะคะ มีบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นบนได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นบันไดเลื่อนไป ไปดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ ด้านหน้าเราเห็นเป็นสปา beauty salon Ambassador นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลาวส์ ไม่รู้เขาอ่านว่ายังไง อีกา อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เช็คอินเข้าใช้ลาวส์เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็สแกนค่ะ สแกน boarding pass ของเรานี่แหละค่ะ เนี่ยเข้าไปใช้บริการ เดินเข้ามานะคะ เดี๋ยวทางเดินเข้าไปภายในบริเวณลาวส์ของเขา ดูค่ะว่าลาวส์หรือห้องรับรองพิเศษตรงเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านขวามือก็เป็นห้องน้ำนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็น่าจะเป็นแผนผังอาคารผู้โดยสาร มีดอกไม้ นี่ รูปอะไรเนี่ย เนี่ยนะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ หาที่นั่งก่อนนะคะ ในส่วนนี้น่าจะเป็น สิ่งของที่เขาขายนะคะ คงไม่รวมกับการให้บริการภายในเลาส์หรือห้องรับรองแห่งนี้นะคะ ไปค่ะ เดินเข้าไปหาที่นั่งกันเลย แล้วก็มีบอร์ดหรือตารางเวลา อยู่ตรงนี้ด้วย ใครอยากเช็คเวลาเที่ยวบินของตัวเอง แล้วก็ว่าเดินไปที่เกตอะไรใช้เวลาเท่าไหร่ก็ดูที่บอร์ดนี้นะคะ หรือว่าเดินเข้าไปหาที่นั่งกัน นะคะ เดินเข้ามานะคะ โอ้ย ใหญ่จริงๆ เอาเดินเข้ามานะคะ ดูค่ะ กว้างใหญ่จริงๆนะคะ เคาน์เตอร์อาหาร เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม แล้วก็ที่นั่งห้องโถงอย่างเงี้ยค่ะ กว้างมากค่ะ เดินเข้ามานะคะ ดู ที่นั่งก็เลือกได้ตามสบาย แล้วก็มีเคาน์เตอร์อาหาร เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม ก็เลือกดื่ม เลือกรับประทานได้ตามสบายค่ะ ไป เราเดินไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ ว่าเราจะนั่งที่ไหนยังไง แต่คนก็มาใช้บริการเยอะนะคะ เนี่ย คนค่อนข้างจะเยอะอยู่บริเวณนี้ โซนนี้ที่เขานั่ง เลือกนั่งเลยค่ะ พวกเราอยากนั่งตรงไหนไปนั่งกันนะคะ เราได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ มองลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านโน้น ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ด้านนี้มองไป
Gluten for tea, ja?
มาดูนะคะว่าเขาจัดอะไรไว้บ้าง เยอะแยะเลยเลยค่ะ อันนี้ขนมปัง ก็มีช้อนมีส้อมพลาสติก หรือสแตนเลสก็มีนะคะ อันนี้เป็นคอนเฟลกแล้วก็นม แล้วก็พวกผักดองต่างๆ ผักสด มะเขือเทศ แตงกวา ชีส นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง เหมือนปลาร้าสับที่เมืองไทยเลย <laughs> นะคะเดี๋ยวอันเนี้ยเหมือนปลาร้าสับเลยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นอาหารบ้านเขานี่แหละค่ะ แล้วมาดู เหล่านี้ตรงนั้นน่าจะเป็นโยเกิร์ตนะคะ หรือเป็นน้ำสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงด้านนี้ไม่รู้มีอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างนะคะ ให้ภาพบรรยายเองละกัน เนี่ยอาหารก็อยู่ประมาณเนี้ยนะคะ ไม่เยอะค่ะ เหมือนกันเลย แต่จัดไว้สองฝั่งแค่นั้นเองนะคะ มาด้านนี้ก็เหมือนกันเป็นขนมปัง นะคะ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็น Coffee Corner เป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มนะคะ มีชากาแฟให้เลือกดื่ม อยากดื่มอะไรเลือกเอานะคะ ดูเคาน์เตอร์ด้านโน้น ก็ออกมาคล้ายๆกันนะคะ มีจานเตรียมไว้ช้อนขนมปังนะคะ อันนี้ก็มีเครื่องดื่ม ไม่รู้น้ำอะไร อันเนี้ย น้ำมะนาวหรือเปล่าคะ ผลไม้ก็เป็นแอปเปิลนะคะ ตรงนี้ผลไม้ดองก็เป็นสลัด เหมือนกับเคาน์เตอร์ที่เราดูมาแล้ว ดูตรงนี้นะคะ ลูกพรุนไหมคะ ค่ะ สดสด ตรงนี้ฝั่งนี้ก็เป็นสลัด เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไม่ต่างกันนะคะ มีลูกพรุน ฝั่งนี้ เดี๋ยวก็เป็นขนมปัง เคาน์เตอร์นี้ ก็เหมือนเคาน์เตอร์หนึ่งสองสามที่เราดูมาแล้วนะคะ อันเดียวกันหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มเย็นนะคะ พวก soft drink ทั้งหลายอยากดื่มอะไรเลือกเอาหยิบเอา แล้วก็มี ขวดน้ำเปล่าอยู่ตรงนี้นะคะ ดูเคาน์เตอร์นี้มีอะไร อันนี้เป็นขนมปัง นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในเลาจ์หรือห้องรับรองพิเศษของสายการบิน ชื่อว่าอีกาอะไรประมาณนี้นะคะ สนามบินอิสตันบูลประเทศตุรกีค่ะ